สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ขณะนี้เจ๊อ้อยกำลังเดินทาง กลับสกลนครนะคะ ไม่รู้จะถึงตอนไหนฝนก็ตกตามทางไปเรื่อยๆ เหตุผลที่กลับสกลนครนะ
ไม่กลับโกโกน
คือ
ไม่กลับ
พี่ชายคนโตเสียชีวิตนะคะ
ไม่กลับโกโกนน่ะ ไม่กลับโกโกน
เอาไม่กลับสกลแล้วกลับไปไหนอะ ก็เราจะไปสกลเราไม่กลับสกลยังไงอะลูก ออกจากบ้านเวลา 2:18 น.เรามาดูกันว่าเราจะถึงสกลกี่โมงกันนะจ๊ะ
ไม่ถึงโกโกน
<laughs> มีตัวป่วนค่ะมีตัวป่วน มีตัวป่วนอยู่เล็กน้อย
แล้วเจ๊บอมจะไปไหนอ่ะ
ไม่อยากไปสกล ไปไหมจีบอมไปไหม
เจ๊บอมจะไปไหนเมื่อวานเห็นเขาถ่ายรูป วัดอะไรซ่อนแก้วฝนตกสวยสวย
ไม่อยากไปหาพี่เมษาเหรอครับ
มีญาติพี่น้องรวมกันทั้งหมด 7คนเนาะ
เดี๋ยวที่ไม่จ๋ากลับมา
7คนละ3 ไปละ3คน
โอ๊ย ตุ๊กตา
เหลืออยู่4คน
เดี๋ยวที่ไม่จ๋ามา
สี่คนก็ไป
โอ้ย
หนึ่งสอง
ดูภูเขา
ไหนภูเขา
ภูเขา
โอ
เขาเยอะแยะว่ะ
้ ภูเขา
มีก้อน
มองไม่เห็นมันไกล
เมฆ มีก้อนเมฆด้วย
ฮะ มีก้อนเมฆด้วย มันไม่เห็นก้อนเมฆมัน ไม่เห็นภูเขาเลย เพราะว่า ฟ้ามืด ฟ้ามืด มาคุยไหมเจ๊บอมคุยกับยายไหมมาคุยด้วย เจ๊บอมไปไหนครับ เจ๊บอมไปไหนครับ เอ๊ะ ไปไหน มาคุยสิ เจ๊บอมจะไปไหนเนี่ยอย่าอายกล้องสิมาเร็วๆ จะคุยไม่คุย
ไม่คุย
เอา ที่งี้ไม่คุย
ไม่คุย
คุยหน่อยนะ เจ๊บอมจะไปหาพี่เมษาเหรอ
เดี๋ยวที่ไม่อยากกลับมา
เราก็ลืมไอ้เฟซเนาะ <laughs> ไอ้เฟซไปหาแม่มันลืมเลย
เดี๋ยวที่ไม่อยากกลับมา
พี่เมษากลับมาโอ้ยไม่ให้มันมาหรอก ไม่ให้มันมาแล้วขี้เกียจ
ไม่ ให้มันมา
ให้มาไหม
ให้มา
เอา แล้วให้พี่เมษานอนกับใครล่ะ
ให้พี่เมษา
โอ้ ได้เหรอ ได้ ทำไมเสียงอ่อยยังไงอะได้อะ
หนูไม่มีเพื่อนเล่น
หนูไม่มีเพื่อนเล่นไง โอ้
โลกอะไรอ่ะ
เจ๊บอมอยากมีเพื่อนด้วยเหรอ เดี๋ยวขากลับเราแวะไอ้ผาซ่อนแก้วกันดีกว่า พอดีเลยทางผ่านได้คอนเทนต์เลย ไปเที่ยวผาซ่อนแก้วกันค่ะกับ ขากล้องยายอยู่ไหนวะ บอกมีอะไรก็ถ่ายถ่ายลงไป <laughs> โอเค คลิปนี้จบแค่นี้นะจ๊ะ